ใกล้ๆ
ทำไมมันใกล้ จับมันไหม อี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก่อนที่จะไปอัปเดตต้นกล้วยของเราพามาชมท้องทุ่งกันค่ะ ข้างหน้านู่นฝนกำลังจะมาค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือปลายเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะคะ แต่ก็ยังมีฝนมาอยู่ค่ะ วันนี้พามาดูต้นกล้วยที่แม่นางปลูกไว้นะคะ เขาออกดอกอยู่ต่ำๆค่ะ เพราะว่าแม่นางทำอะไรกับเขานั้นไปดูด้วยกันค่ะ อันนี้แม่นางตัดเขานะคะ แม่นางตัดออกหมดเลยค่ะคุณผู้ชม ตัดให้เขาสั้นหมดเลยจะเห็นรอยตัดนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นกล้วยน้ำว้าค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเราตัดแบบนี้นะคะ ก็เหมือนทำให้เขาต้นสั้นลงนะคะ เมื่อก่อนนี้ต้นจะสูงมากเลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ถ้าเกิดต้นไหนที่เขาพร้อมจะ ออกดอกออกผลก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เตี้ยๆเองนะคะคุณผู้ชม นี่ นี่ค่ะ ถ้าเราตัดสั้นแล้วถึงเวลาเขา ออก ออกปลีออกมานะคะ อันนี้เป็นปลีกล้วยก็จะเห็นสั้นๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ สูงจากดินขึ้นมาประมาณสักเมตรหนึ่งเองนะคะ เนี่ยค่ะ เราตัดเขาให้สั้นก็จะออกมาแบบนี้ นี่ค่ะ เป็นเทคนิคทำให้กล้วยต้นสั้นต้นเตี้ยนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆตัดเลยค่ะ ต้นไหนที่ยังไม่ออก ออกปลีหรือว่าออกเครือ ก็จะยังโตได้อีกค่ะ เขาก็จะทอดยอดใหม่ขึ้นมา เป็นการตอนกล้วยนะคะ ให้สั้นลงค่ะ ก็จะให้ดอกสั้นๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เอามาฝากเพื่อนๆเป็นเทคนิคง่ายๆค่ะ ใครที่ปลูกกล้วยไว้แล้ว เขาต้นสูงรกรุงรัง ก็ตัดออกแบบนี้เขาไม่
แม่นางตัดเขาทิ้งเอาไว้ประมาณสามเดือนค่ะ
นี่ค่ะ ปลีอวบสมบูรณ์อยู่นะคะ ทุกคนนี่เลย อ่า เป็นเทคนิคง่ายๆค่ะ ก็ใส่ปุ๋ยเขานะคะ แม่นางเพิ่งจะใส่ปุ๋ยคอกไปค่ะ ปลูกกล้วยนี่ก็ต้องใส่ปุ๋ยด้วยนะคะ ต้นจะได้อวบๆโตๆนะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ตรงดินที่เป็นดอกออกดินร่วนปนดินเหนียวนิดนึงนะคะ ดินตรงนี้ กล้วยนี่ก็เป็นพืชที่ทนทานต่อความแห้งแล้งมากเลยค่ะ อ่า เอามาฝากทุกท่านนะคะ ท่านไหนที่ต้องการจะทำให้กล้วยต้นสั้นต้นเตี้ยนะคะ ก็ตัดได้ค่ะ เขาก็จะออกปลีขึ้นมาเหมือนกันนะคะ อาจจะไม่ใหญ่มาก แต่ก็ออกให้เราค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นการตอนกล้วยนะคะ
กล้วยกอนี้สาเหตุที่แม่นางตัดเขาก็เพราะว่าตอนที่มาทำความสะอาดคูแม่นางก็เอาไฟไปโดนเขานะคะ ก็คือลวกหมดทุกต้นเลยค่ะ ก็เลยต้องตัดออกนะคะ พอตัดออกแล้วทิ้งเอาไว้สามเดือนค่ะ แม่นางก็เอาปุ๋ยคอกมาใส่ค่ะ ไม่ได้ใส่อย่างอื่นเลยค่ะ เอาปุ๋ยคอกใส่แล้วก็รดน้ำให้เขาค่ะเพื่อนๆ พอหลังจากนั้นก็ทิ้งเอาไว้เลยค่ะ เขาก็จะค่อยๆทอดยอดใหม่ขึ้นมานะคะ แทงยอดใหม่ขึ้นมาทุกต้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กต้นใหญ่ที่เราตัดทิ้งนะคะ เป็นหน่อเล็กๆแม่นางก็ตัดค่ะ เขาแทงยอดใหม่ขึ้นมาหมดเลยค่ะ ต้นไหนที่สมบูรณ์มากๆก็จะออกดอกมาแบบนี้เลยค่ะ ส่วนต้นอื่นๆก็จะออกดอกตามขึ้นมาตามอายุของเขานะคะ เนี่ยค่ะ กออื่นๆแม่นางก็ทำเช่นกันค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตัดออกหมดเลยเพื่อนๆจะเห็นร่องรอยที่แม่นางตัด แต่พอหลังจากที่เราตัดเขาออกนะคะ รู้สึกว่าใบนี่จะสวยทุกใบเลยค่ะ เพื่อนๆสังเกตใบกล้วย จะมีแต่ใบที่สมบูรณ์เขียวๆสวยๆนะคะ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆค่ะ เอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้ท่านไหนที่สนใจตัดกล้วยให้เตี้ยให้สั้นนะคะ ก็ลองเอาเทคนิคไปใช้ดูค่ะ ก็มาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะสำหรับคลิปหน้านั้นแม่นางจะเอาอะไรมาฝากก็อย่าลืมติดตามไปด้วยกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกต้นไม้ประกอบอาชีพทุกอย่าง พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
จับมันไหม